สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเรานะครับ PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ F นะครับอ่าคันนี้เป็นปี สิบแปด ด้วยนะครับอ่าเป็นตัว แอล อี ดี เลยนะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะครับก่อนจะไปรับชมนะฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางแฟนเพจของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่ของเรานะครับอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับอ่ะเรามาดูรอบคันเลยดีกว่ามา ชุดหน้านะครับ อ่า เป็นชิวแต่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ ชิวนะครับ การเบรกนะครับ แต่งนะครับ ปลอกแฮนด์นะครับ แต่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ พร้อมกระจกปลายแฮนด์นะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์แต่งแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนียนๆเลยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ สภาพกริบๆนะครับ ดอกยางเต็มๆนะครับ แน่นๆเลยนะครับ พร้อมนะครับ กันดีดนะครับ ท้ายเป็นท้ายสั้นนะครับ ทะเบียนสวยมากนะครับ กันรอยเป็นคาร์บอนนะครับ กันลื่นตรงรุ่นนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับ พร้อมท่อนะครับโยชิมุระนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงกันดีกว่า เสียงนุ่มๆเลยนะครับ อ่า เป็นไงครับท่านผู้ชม เสียงนุ่มๆนะครับ แต่เสียงเร้ามากนะครับ อ่า ใครได้ไปนะครับ ผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับผม PK Superbike นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมครับ สวัสดีครับ